สวัสดีครับอยู่กับช่องนอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูจานชูลองปีกใหม่นะครับ ว่าจะ slope ได้หรือเปล่า คือไหม คือไหมปีกใหม่เนี่ย
ได้ เป็นห้าสิบนะ เกินไหม จับเอา พี่นนท์ น่ากลัวว่ะ เดี๋ยวนนท์ก่อนนะ
นะครับทำการวัดแล้วครับ
ฮะ มาตรา
ยัง
แดง
เลยนี่
ลงอีกหน่อย
ยี่สิบเซน ลงอีกยี่สิบเซน
ไหนตรงไหน
นี่ตรง
ยังไม่ได้ระดับนะครับ จะเริ่มขุดออก ขุดใส่รถดำด้วยครับ โอ้ได้อยู่ครับปีกใหม่นี่ นี่แหละ วัดแล้ววัดอีกครับ
โอเคแล้วได้ระดับแล้ว ลูกมันถอยรถมาตรงไหนกัน
ฮะ ผมไม่ใช่ช่าง
ดูในเมื่อกี้มันเหมือนกว้าง พอมันลง ก็นี่
นี่แล้ว ทางตรงนั้นน่ะ
ตั้งเลยเหรอ เราดูเราดูนะเหมือนกว้างมองเยอะ
เป็นว่าคนทำเขาลอง นี่ออกข้างจุดติด มันมีดยาว
นี่ทอทงก็ใส่ดินเพื่อที่จะไปรัดแสลกนะครับ
ทันเกินไป
<laughs> ตรงนี้เป็นงานสามไร่ครับ
แห้งดีดิ
เลยจัดเต็มกล่องเลย
ลงเองไปไหน ฮะ แล้ว ลง เอาไปอัดตรงไหน ไปแล้ว
เรียบร้อย นี่ครับ ใส่ปีกก็สโลปได้สวยเหมือนกันนะ เราทงไปแล้วครับ
ครับ ฮะ ไปไหนไปไหน
แนวไหนนี่ ละโมม
เอ็มยูไรแจก
แต่ไปบอเจงคุณเวียน ก็เด้งทำไปเรื่องมันแต่ไปบอเจง เวียนบอกระตุ้จะเฮ้ย <laughs> ก็ขุดอันนี้นานเนาะ เอาเร่งเครื่องเต็มสูบเลย ลองปีกใหม่ใส่เต็มสูบเลยอะ ดูครับ ดูการเกาของจานชูนะ มาบเข้าให้ ไม่รู้จะเป็นรูปอะไรนะครับ นี่เป็นแนวครับ ที่เกาๆไว้นี่เป็นแนวนะครับ เริ่ม slope แล้วครับ มาบ เป็นไง โอ้แจ๋ว
นี่อันนี้ใกล้ละพี่
ฮะ
อันนี้ใกล้ละพี่
ห่างกรมเนาะ
เลย เลยอายุเลยพอได้
อ๋ออ๋ออ๋อโปรเวงเนาะ ให้มันเสมอเมื่อกี้นะ
ในพอยร่วม ไอ้ข้างบนมันจะเกาะ
อืม
มันจะเป็นรอย
ครับ ไม่เป็นไรหรอกรอยนิดๆหน่อยๆ อันนี้เป็นชั้นแรกนะครับเนี่ย เห็นพี่นนท์ว่าเอาลงสามชั้นครับ แต่ไม่รู้มันจะเป็นรูปอะไรเนี่ย
เราไปมุดมุดเลยก็
หน่อย ปีกมันสั้นไปหน่อยนะครับ ได้อยู่ แต่ใกล้ได้ เอาชั้นแรกเขายังไม่ใส่รถดำหรอ ยากหน่อยครับปีกมันสั้น โอ้เมื่อกี้เริ่มรวมแล้วครับ เสียงเริ่มดังแล้ว ระมงระมังระมงระมัง โคกน้องในเอ้ยน้องนา จะเดินเปิดข้างๆก่อนนะครับ แล้วก็ให้รถลงไปเอาดินครับ ดูอย่างนี้ดูไม่รู้เรื่องครับว่ามันเป็นรูปร่างแบบไหน ผมอ่ะดูไม่รู้เรื่อง อุ้มเต็มที่ครับ กระดินออกไปเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ถ้าใส่รถดำก็ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดรถแล้วครับเนี่ย ทำยากเหมือนกันนะครับโคกหนองนา ยากตรงที่ slope เป็นชั้นๆนี่นะครับ เนื้อที่สามไร่ครับ ตรงนี้ มีปีกข้างนี่ก็ดีไปอย่างนะมันอุ้มดินได้เยอะครับ อุ้มกับปีกก็ได้ เสียง เหมือนดินแข็งครับแต่มันก็ไม่แข็งนะครับดิน ตอนนี้รู้สึกว่าร้อนมากอ่ะ <laughs> ยังยังไม่ชินครับยังไม่ชินกับปีกข้างครับ แต่ก็พอทำได้ครับ เก่งอยู่แล้วครับ ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างหรอกครับ ว่ายังไม่ ยังไม่ชินครับยังไม่ชินกับปีกข้าง โอ้ร้อนครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นอนัทเฮลบรอหกล้อซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับยังไงก็รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ